สวัสดีครับ พบกับเมนูยำใบบัวบกครับ วันนี้ผมจะแชร์วิธีการทำยำใบบัวบกนะครับ ซึ่งเมนูนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ อร่อยและได้ประโยชน์อีกด้วยครับ ประโยชน์ของใบบัวบกนะครับ ก็จะช่วยบำรุงสมองลดความดันและลดการอักเสบครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาล้างใบบัวบกกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำเมนูยำใบบัวบกนะครับ ซึ่งใบบัวบกที่เราจะใช้นะครับ เราก็จะใช้แค่ก้านนะครับ ใบกับก้านนะครับ ไม่ต้องใช้รากนะครับ อันนี้ผมล้างน้ำมาประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วนะครับ ซึ่งใบบัวบกนะครับ เราก็จะเลือกแต่ใบที่ไม่เน่านะครับ เอาใบที่เน่าออกนะครับ เลือกแต่ใบที่ดีนะครับ ผมใช้เป็นกรรไกรนะครับ ตัดใบบัวบกง่ายดีครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำล้างอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็จะนำไปยำครับ
ครับ ส่วนผสมที่เราจะทำยำใบบัวบกนะครับ ก็ใช้มะเขือเทศสีดานะครับ ประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับ นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ได้เลยครับ อันต่อมานะครับ ก็คือใบผักชีฝรั่งนะครับ ใครชอบก็ใส่เยอะๆกว่านี้ได้เลยนะครับ นำหอมแดงมาซอยเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เลยครับกระเทียมเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ หรือจะใช้เป็นพริกขี้หนูแทนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มยำกันครับ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะครับ น้ำตาลทรายลงไปนะครับ
ผมจะใส่น้ำปลาเพิ่มอีกหนึ่งทัพพีครับ รสชาติของยำก็จะอร่อยพอดีครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ ผมจะใช้น้ำมะนาวทั้งหมดหนึ่งทัพพีครับ รสชาติของยำก็จะออกเปรี้ยวหวานเค็มครับ และตอนนี้นะครับ เราก็จะใส่เครื่องยำที่เราหั่นเตรียมไว้ทั้งหมดลงไปในถ้วยยำเลยครับ คนทุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะใส่ทูน่าครับ วันนี้ผมใช้เป็นทูน่ากระป๋องนะครับ คนให้พอเนื้อปลาเข้ากันกับน้ำยำก็พอนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ใบบัวบกลงไปได้เลยครับ คนให้น้ำยำเข้ากับใบบัวบกได้เลยครับ และวันนี้ผมก็จะใส่แครอทขูดฝอยด้วยนะครับ โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ นี่ได้แครอทขูดฝอยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายมากๆเลยครับ ก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับยำของเราได้ด้วยครับ ตอนนี้ยำของเราใกล้เสร็จแล้วนะครับ น้ำยำและเครื่องต่างๆก็เข้ากันกับใบบัวบกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ชามกันเลยครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นชามแก้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะไว้ให้ในคลิปนะครับ โรยด้วยเมล็ดทานตะวันครับ ตามด้วยเมล็ดฟักทองครับ ช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้กับยำของเราครับ ตามด้วยหอมแดงทอดนะครับ ก็เพิ่มความหอมและอร่อยให้กับยำของเราครับ
เสร็จแล้วครับสำหรับยำใบบัวบกนะครับ สูตรนี้อร่อยและบำรุงสมองด้วยนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยครับ เป็นอาหารเฮลตี้นะครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ เหมาะสำหรับทุกวัยนะครับ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ